สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ สองสอง วินนะเพื่อนนะ และที่เห็นอยู่ตอนหน้านี้ก็คือเกม Way of the Qilin ของค่าย PG นั่นเพื่อน ก็ พกมาที่ สองเค นั้นเพื่อนนะ คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม มาฮะสวยๆครับผม combo ไปเรื่อยครับลูกพี่ครับ โอ้โห scatter สามตัวว่ะ ไม่มาตัวที่สี่ว่ะเพื่อน อืมพันสามแปดแปดสิบก็ผมเมื่อกี้ bet สี่สิบขอปรับ bet สัก สองร้อยก็น่าจะสวยอยู่นะฮะ เออ สวยครับผมสิบมาฮะ แจ๋วครับผม โอ้โห เค เจ ครับผม Y แถวสองแถวสามแล้วยังไงครับผมห้าพันสามครับลูกพี่ครับ แล้วสิบมาฮะ Y แถวสามยังไงครับผม K ได้ครับผม โอ้โห แล้วก็ผักกาดครับลูกพี่ครับ ยังไงสิบต่อฮะ ตัวคูณไม่มีว่าน่าเสียดายกันเมื่อครับ Y แถวห้าว่ายังไง โอ้โห ยังไงก็ได้ครับผมหวานเสียไปหนึ่งเทครับลูกพี่ครับรางวัลเมกะกันเลยทีเดียวครับเพื่อนครับ ไปกันต่อฮะตัว K ครับผมสวยๆครับลูกพี่ครับ แล้วก็ฉาบฮะฉาบสามชั้นโอ้โหตัว J ได้ต่อครับลูกพี่ครับ ยังไงครับผม Y แถวสามมาโอ้โหสวยจัดจัดเลยครับลูกพี่ครับ ตัว K ตัว J ครับผมตัว K ไม่ได้ตัวตัว J ได้แล้ว A มาว่ายังไง โอ้โห หวานเจี๊ยบครับผมมาเฉยเลยว่ะเฮ้ยเมื่อกี้ตัว A ว่ะสองหมื่นเลยว่ะเฮ้ย เอาเรื่องครับผมโอ้โห สามสิบเอ็ดเค อย่างนี้ต้องเพิ่ม bet ครับผมขอ bet สูงสุดเลยละกันนั้นเพื่อนนะสำหรับเรนนะครับผม นะฮะ ยังไงครับผมไปต่อหรือเปล่าตัว K ครับว่าไงครับผมแล้วยังได้ Q ต่อครับผมโอ้โหได้ Q จริงว่ะเฮ้ยแล้วสิบกับ J กับ K กับ Q นะครับผมโอ้โห J มาแถวแรกสวยงามครับลูกพี่ครับโอ้โหเกินครับผมเกินเลเวลฮะ ยังไงต่อครับผมโอ้โห Y มาอีกแล้วตัวไหนต่อตัว J ไม่ได้ครับเพื่อนครับน่าเสียดายจริงๆครับผมเออโอ้โหยังไงยังไงสิบแถวสามแล้ว Y มาสวยๆครับลูกพี่ครับอืมถุงทองมาหรือเปล่าถุงทองมาหรือเปล่าแถวแรกเพื่อนแถวแรกก็ถุงทองมาครับโอ้โห ช็อตนี้ก็หวานเจี๊ยบไปอีกหนึ่งที สี่สิบสี่เค ว่าตอนนี้ แปดสิบเจ็ดเค แล้วเพื่อนยังไงครับผมตัว J โอ้โหสวยๆครับลูกพี่ครับเออฮือแล้วสิบมาหรือเปล่าสิบมาว่ะสิบกับ Q มาว่ะขอ K ขอ J ขอ A อือหือ โอ้โหอะไรกันครับนี่เอ้าแล้ว scatter มาหรือเปล่าเพื่อนอย่างนี้ต้องเข้าแล้วเปล่า ต้องเข้าฟรีหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยฮะ โคตรสวยครับผม อือหือผักกะไม่มีแถวสามนะครับผมเข้าไปแล้วฮะ รอลุ้นนะครับผมโอ้โหบวกสองบวกหนึ่งโอ้โหเป็นเก้าฮะ เป็นเก้าแล้วคูณทีละสองครับเพื่อนครับแจ่มแจ่มมะ สวยๆไปครับผมยังไงฮะฟรีแรกเงียบครับผมฟรีที่สองฮะเอ้ยได้อยู่ครับผม คูณทีละสองนะเพื่อนนะยิ่ง combo ยิ่งตัวคูณเยอะนะครับผมยังไง โอ้โหเงียบเฉยเพื่อน อย่าเงียบครับผมตัว J ฮะสวยงาม ตัว Q มาเปล่า Q มาสวย A แถวสามสิบแถวสองโอ้โห คูณเจ็ดแล้วเพื่อน อือหือไม้นี้ว่าวครับผม สวยครับผมดีฮะแล้ว scatter บวกอีกหนึ่งครับผมเป็นพันสี่ฮะตอนนี้ครับผมโอ้โหแล้วยังไงครับผมไปอีกครับผมสองพันหนึ่งหกสิบแล้ว Q มาหรือเปล่าโอ้โห J ยังได้อยู่ขอสิบแถวหนึ่งได้ไหม Q แถวสามครับผมสิบแถวหนึ่งมาครับผม <coughs> แล้วกรอบทองเปลี่ยนเป็นตัว Y ครับผมแล้ว Q ครับผมโอ้โหอะไรก็ไม่รู้สามพันห้าคูณสิบห้าโอ้โห แล้ว combo ต่อครับผมเรียบร้อยฮะคูณสิบเจ็ดไปอีกหมื่นหกครับลูกพี่ครับแล้วยังไงต่อฮะโอ้โหไม่ไหลต่อแต่หวานเสียบครับผม เจ็ดสิบสี่เค ว่ะเฮ้ย โอ้โหเหลืออีกสี่ฟรีว่ะเอาเอาดิเอาดิอีกสามฟรียังไง ยังไงครับผม อือหือกริป เรียบร้อยครับตัวเจโอ้โหสวยงามครับผมโอ้โหแล้วไปอีกสิบเก้าเคพระเจ้า พระเจ้าแล้วสิบไม่มีแถวสามครับผมแต่ก็หวานเจี๊ยบครับผม สิบเก้าเค ครับตอนนี้ เก้าสิบห้าเค แล้วครับผมโอ้โหเกินเลเวลครับลูกพี่ครับยังไงครับผมฟรีสุดท้ายไม่มาครับผม หมดไปแล้วสิบ free spin นะบวกที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเค นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ